ใครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบัคระบบ วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass รับฟาร์มแบบต่างๆ บริการดีบริการทันใจต้องร้านมารุช็อปเท่านั้น แถมยังรับกดผล game pass รวมถึงไอเทมต่างๆ สุดท้ายดี ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันพร้อมหมัดและดาบราคาถูก ถ้าใครสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิ้งเพจด้านล่างหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับ
โอเคนะครับผมนะฮะก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับในคลิปวิดีโอนี้เราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า The Wild West นั่นเองนะครับผมนะฮะเป็น Open World เป็นทางด้านของการเอาชีวิตรอดนะครับผมนะฮะมีการล่าสัตว์ยิงปืนนะครับผมนะฮะรวมถึงการขุดเหมืองทำงานและการลักขโมยเงินทองกันด้วยนะครับผมนะฮะและที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับผมนะเราจะพาคุณผู้ชมนั้นมาดักฟาร์มผู้เล่นใหม่นั่นเองนะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่านะครับผมนะฮะจะเป็นเช่นไรนั้นไปติดตามรับชมกันเลยนะครับผมนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวเราขออนุญาต spawn กันก่อนเลยนะครับผมนะฮะนี่นะครับผมนะฮะมากับชุดเอ่อนายพานไม่ใช่นายพานเดนะครับผมนะฮะก็มาในยุค เก้าสิบ กันเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะมาพร้อมกับชุดคาวบอยอันสุดเท่นะครับผมนะฮะซึ่งในตอนนี้เดี๋ยวนะผมนะฮะมีผู้เล่นแล้วก็ประชากรนะครับผมนะฮะในเซิร์ฟก็มีอยู่ในจำนวนหนึ่งเลยนะครับผมนะก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับแต่ก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวทำการประจำที่ประจำการกันก่อนเลยนะครับผมนะว่าจะมีผู้เล่นนั้นมาฟาร์มหรือเปล่านะครับ ใครนะครับผมนะฮะที่เคยเล่นแบบนี้หรือว่าเกมนี้เนี่ยนะครับผมนะก็สามารถที่จะคอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับผมนะมีอะไรตรงไหนที่จะแนะนำพี่ก็สามารถเรียนเชิญได้เลยเออเอาเรียบร้อยโอ้ย ตกมาจากที่สูงเฉยเลยอะครับน้องๆแต่ไม่เป็นไรนะครับผมนะฮะก็เป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับผมนะเดี๋ยวก็หาดูก่อนนะครับผมนะว่ามีใครนะครับผมนะเดินผ่านแถวนี้หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตเช็คหน่อยละกันนะครับ ตอนนี้ก็มาพร้อมกับปืนนะครับผมนะฮะเป็นลูกซองสั้นนะครับ อ่ามันไม่ใช่ลูกซองเด็กมันเป็นปืนอะไรก็ไม่แน่ใจเนาะแต่ตรงนี้ดูก่อน เอ่อรู้สึกเหมือนว่าทองยังอยู่นะครับ ทองยังอยู่ทองยังอยู่นะฮะ เดี๋ยวนะเราต้องไปฝั่งนู้นปะ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราต้องข้ามไปฝั่งนู้นนะฮะนี่เดินลงไปเลยฮะ นี่ว่ายน้ำไปดีกว่านะครับ นี่ไงทองยังอยู่นะครับยังไม่มีใครมาขุดทองเอ้ยเอ้ยดำน้ำเกินไปแล้วเดี๋ยวหายใจไม่ออกนะครับผมนะน้องๆเออนะฮะ ตอนนี้ทองยังอยู่นะครับผมนะแต่เราจะไม่เก็บแล้วก็ยังไม่ฟาร์มนะครับเดี๋ยวจะหาผู้เคราะห์ร้ายก่อนนะฮะจะเปิด PvP รอก่อนเลยฮะ นะครับเผื่อมีใครแบบ ช่วงชิงเข้ามาเนี่ยก็จะได้ทำการจัดการซะเลยนะฮะ เดี๋ยวนะฮะคือบรรยากาศมันเงียบๆไปหรือเปล่านะฮะเงียบเกินก็ไม่ดีนะครับรู้สึกว่าตัวเองจะตกเป็นเป้ายังไงก็ไม่รู้นะฮะ อืมบรรยากาศตรงนี้ก็ ยามเย็นแล้ว เสียงปืนเหรอ เดี๋ยวนะครับ มีคนยิงเราหรือเปล่า ใช่ไหมฮะมีเสียงปืนมาจากด้านหน้าครับ ตอนนี้เราแวงหมดแล้วฮะ มันจะมีการ มีเสียงมาจากทางด้านหลังครับยังไงมานู่นแล้ว เฮ้ย อ๋อมีคนอยู่นะครับเดี๋ยวๆไม่รู้ว่าเขาได้เขาเห็นเราหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าเขาเห็นเราหรือเปล่านะครับ เขายกมือเหมือนจะ มอบเราหรือเปล่านะฮะ แต่ว่าเราไม่เชื่อหรอกนะครับว่า ว่าเขาจะ เรียบร้อยอุ้ยไม่ถึงว่า เขาวิ่งฮะเป้าหมายเราวิ่งแล้วนะครับ โอ้โห คือไม่แน่ใจว่าเขาเองมอบหรือเปล่านะครับ น่าเสียดายนะฮะ เราจะวิ่งไปดูเขาดีกว่า เฮ้ยเหมือนเขาวิ่งไปทางนู้น อ้าววิ่งไปทางนู้นก็โดนคนดิโอ้โหหนีเสือปะจระเข้นะครับคุณผู้ชมฮะ โอ้โหเป็นเวลากลางคืนด้วยว่ะเฮ้ยทำไงดีฮะ เราจะวิ่งไปดูเขาดีหรือเปล่านะฮะ ไปดูเขาหน่อยละกันนะครับเดี๋ยวเราดักซุ่มยิงแบบระยะไกลนะครับ เหมือนจะมีการปะทะกันด้านหน้านะฮะ และคนนั้นเขาก็วิ่งถือปืนนะครับ โอ้โห เขาเห็นแล้วนะครับ โอ้โหเขาไปหลบในบ้านเลยว่ะเฮ้ยคุณผู้ชม ทำการเปลี่ยนปืนก่อนนะครับ เหมือนจะมีการ ไม่ใช่ฮะ หืมไม่ตายว่ะเฮ้ย พลาดโดนได้กูสักดอกนะ วิ่งไปวิ่งไปครับวิ่งไป มาดิอุ้ยเอ้าตกตายเหรอ ไม่ตายไม่ เขาตายป่ะครับ น่าจะตายนะ เดี๋ยวนะครับเราต้องข้ามไปฝั่งนู้นนะ นี่เราฆ่าโจรเหรอ ใช่ปะเราฆ่าพลเมืองดีนะครับ โอเคตัดภาพมานะครับผมนะฮะเราก็มาอยู่กันอีกเซิร์ฟหนึ่งแล้วนะครับผมนะฮะกับการดักฟาร์มของเรานะครับก็ทำการซุ่มโป่งไปก่อนเลยนะครับก็ไม่รู้ว่าจะ มีผู้เล่นหลงทางมาบ้างหรือเปล่านะครับ เสียงเหมือนคนรีลูกกระสุนแถวๆนี้ครับเชียร์ถ้ากูอยู่ตรงนี้คือเด่นมากเลยเนี่ย นั่นไง นั่นไงนั่นไงหมดแม็กหมดแม็ก เหมือนมีเสียงอยู่ข้างในนี้ครับน้องๆ นี่ไงมีม้าด้วย ล่วงครับล่วงครับ เราเจ็บอะดิ โอ้ย อ้าว เก็บของมันเลยมึง เฮ้ยโจรปล้นรถเมล์ไม่ใช่รถเมล์ ปล้นโจรรถไฟฮัลโหล เราจะเผือกดีปะวะ โอ้ยยังไม่โดน แต่อีกตัวหนึ่งอ่ะมันอยู่ในนี้แน่นอนครับน้องๆก็คือไม่กล้าที่จะเข้าไปเสี่ยงฮะเพราะว่าเรา ระยะประชิดไม่ได้เรื่องสักเท่าไหร่นะฮะเฮ้ยเจอมันมันออกมาแล้ววะ เรียบร้อยฮะ อุ้ยลืมเปิด PvP สวยแล้วไง แม่งมีสองคนด้วย ตายดิโอ้ยมันตายแบบโอ้ยมันก็ตายเหมือนกันแต่ว่ามันมีสองคนคุณผู้ชมฮะโอ้โหเรียบร้อยฮะคือเจออย่างนี้ก็ไม่ไหวนะครับผมเนี่ยเพราะว่า โอ้โหโดนลุมฮะ เข้าทั้งหน้าทั้งหลังเลยคุณผู้ชมฮะโอเคฮะเดี๋ยวทำการย้ายเซิร์ฟอีกรอบหนึ่งละกันนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับโอเคฮะตอนนี้เรามาอยู่กันอีกเซิร์ฟหนึ่งแล้วนะครับผมนะฮะก็ผลปรากฏว่าเฮ้ยฝนมันตกด้วยแล้วก็แดดออกด้วยนะครับผมนะฮะแล้วก็ได้ทำการนะครับผมนะฮะเปลี่ยนจุดซุ่มยิงนะครับผมนะมาเป็นพงป่านะครับผมนะเป็นหญ้าสี แห้งๆนะครับผมนะก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะได้ผลดีหรือเปล่านะครับ เฮ้ยเหมือนมีคนว่ะเหมือนมีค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 น เรียบร้อยตายปะวะ ไม่เหลือปะวะ เรียบร้อยตายครับ เรียบร้อยฮะ เฮ้ย จริงดิได้ผลเฉยว่ะ ฮูซ่าก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้เลยนะฮะว่า เขาจะมาแก้มือกับเราตอนไหนนะครับ อยู่ไหนวะ วิ่งเลยปะเนี่ยไอ้เขี้ยวบีอยู่ดิ ศพเขาอยู่ตรงไหนวะ อ๋อนู่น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 ตรงนู้น เดี๋ยวนะครับใช่ตรงนี้ป่าวะ ใช่ต้องใช่ต้องใช่ต้องใช่ นี่นี่ตรงนี้ดูนี่นี่ เราจะรีบเก็บแล้วรีบไปเลยนะครับ เพราะว่าอยู่นานไม่ได้นะฮะ รูดของก่อนเลย นี่โอ้โหขอบใจมากนะหนุ่ม ในน้ำมีป่าวะในน้ำมีอยู่ โอเคหมดละ รีบหนีเลยนะครับชิ่งหนีเลยฮะ ชิ่งหนีเลยสิชิ่งหนีเลยสิรออะไรอ่ะหนุ่ม เดี๋ยวเผลอๆเขาจะกลับมาเก็บศพหรือเปล่านะฮะ หรือว่าเขาอาจจะหมั่นไส้เราด้วยหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราต้องเฮ้ยเหมือนมีคนมาเหมือนมีคนมา เหมือนมีคนมาครับ เขาจะมาเก็บศพหรือเปล่านะฮะ ใช่ด้วยครับ เขามาเก็บศพฮะ ใช่ครับ ค่อยๆย่องนะครับ เขายังไม่รู้ตัวนะฮะ อุ้ยพลาดครับ เรียบร้อยเข้าหัวไปครับร้อยห้าสิบไม่เหลือฮะ นี่จะเป็นคนใหม่หรือคนเก่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เอาว่ะนัดเดียวจอดครับแม่นจัดเลยฮะอุ้ย อย่าตกน้ำอย่าตกน้ำ เฮ้ยฮัลโหลโอ้ย เฮ้ยน่าจะเป็นคนไทยหรือเปล่านะครับ ชื่ออ่าอะไรไม่รู้ชื่อมั่วปะวะ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเขาเหมือนจะมาล่า ล่าสัตว์หรือล่าจระเข้สักอย่างนะครับโอเคก็น่าจะมีประมาณนี้นะผมนะฮะกับการดักฟาร์มผู้เล่นใหม่ของเรานะครับผมนะถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอแนวนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมนะฮะถ้าใครอยากให้มี อี พี ต่อไปนะครับผมนะฮะก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยละกันนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมนะฮะบ๊ายบาย โอ้ได้สามร้อยสิบบาทก็ถือก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ
So you're still thinking.